นายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ปรับโฉมท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง นำระบบ เอ ไอ มาใช้ดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว โดยถอดบทเรียนจากกรณีเรือฟินิกซ์ล่ม และยังติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว เป็นกล้องที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถเก็บรายละเอียดของบุคคลที่ผ่านเข้าออกได้ทั้งหมด สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ที่ต่อปีมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมากถึง ห้าหมื่น คน โดยจะเริ่มใช้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพื่อต้อนรับช่วงไฮซีซั่น และยังถือว่าเป็นท่าเรือแห่งแรกของภูเก็ตที่นำระบบ เอ ไอ มาใช้
นี่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นได้ใช้ระบบ เอ ไอ ในการลงเรือเพื่อที่จะไปตามเกาะแก่งต่างๆ ตามหมุดหมายที่ตั้งใจกันไว้กับบริษัทที่ท่านได้ติดต่อมา กล้อง เอ ไอ นี้ระบบนี้เราจะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเพื่อจะต้อนรับ ไฮซีซั่นต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตก็ถือว่าวันนี้ตอบโจทย์สำหรับ กิจกรรมทางเรือ ซึ่งอบจ.เป็นผู้ดูแลก็สร้างรายได้ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเช่นเดียวกันในของท่าเทียบเรือ
นอกจากนี้ภายในท่าเทียบเรืออ่าวฉลอง ยังมีศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว อบจ.ภูเก็ต หรือศูนย์ไข่มุก ที่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ความช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยวและประชาชน และมีศูนย์ควบคุมเรือยอชต์เพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว